นี่สบตา สบตา ตาต่อตา เขียวต่อเขียว <laughs> นี่เอ้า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 อุ้ยโอ้โห สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila นะครับ กับเกม Boxing Star นะครับ ก็เป็นเกมชกมวยนะครับ ตอนนี้เราจะมาคลายเครียดกันหน่อยนะฮะจากเกม New Mini Battle เนาะช่วงนี้เบื่อ GM นะครับผมนะขอมาคลายเครียดกันหน่อยนะฮะ ต้องบอกว่าในระบบเกมเนี้ยนะครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากมายเนาะเพราะว่าไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยนะครับว่าลีกแมตช์คืออะไรนะครับผมยังไม่รู้เลยนะครับผมนะ แล้วก็มันจะมีคนสอนด้วยนะครับเกมนี้นะครับผมนะผมไป search ดูนะครับผมนะในอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็มีคนสอนเล่นอยู่นะฮะ มีคนไทยเล่นเยอะอยู่นะครับแล้วก็มัน login Facebook นะครับผมนะ ก็ไม่รู้ว่ามันแข่งชิงอะไรกันยังไงนะฮะตอนนี้ก็นะครับทางด้านซ้ายก็จะมีให้เติมแพ็ครับของอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับอันนี้ก็เป็นบัตรแบบเขาเรียกว่าอะไรบัตรใช้งานเหรอหรือว่าบัตรฤดูกาลอะไรนี่แหละนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะ แล้วก็นี่ครับตรงแชทด้านล่างซ้ายสุดก็จะมีกดเข้ามาก็จะมีกิลด์ด้วยนะครับแบบว่า clan อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เป็นของคนไทยบ้างฝรั่งบ้างนะครับผมไม่รู้นะว่ามันแข่งกันยังไงสู้กันยังไงนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าเรากดที่ลีกนะครับเราก็จะไปสู้กับคนอื่นทันทีนะครับ ถ้าเรากดที่โหมดเนื้อเรื่องก็จะสู้ปลดล็อกแต่ละด่านไปนะครับผมนะในตัวละครของเรานะฮะก็สามารถอัพ skill เปลี่ยนเสื้อผ้าอัพนวมอัพอะไรได้นะฮะนี่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาจัดกันเลยนะครับผมนะแมตช์เพิ่มเติมนี่คือกดเข้ามาก็เป็นแบบนี้ครับ Master League นะครับ Knockout แล้ว แมตช์แบบกลุ่มนะครับผมแล้วก็โปรโมเตอร์นะครับแล้วก็กิจกรรมแข่งขันอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องไปแข่งขันกับใครมัน1-1ได้หรือเปล่าฮัลโหลกล้า1-1กับผมไหมล่ะ นะครับมาเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นที่โหมดเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะฮะลีกนี่ถ้าเรากดไปจริงๆเนี่ยมันเจอพลังคนที่เขาเยอะมากเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเจอแต่พลังเยอะๆแล้วแบบ โดนน็อกอย่างเดียวเลยสู้ไม่ไหวนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็สู้มาได้สัก 3-4 ตัวแล้วนะครับตอนนี้จะมาเจอเจ้าแอนโทนีนะครับผมนะแอนโทนีฝั่งธนนะครับผม <laughs> ฉายาของเขานะครับผมตั้งให้เองแหละมา เดี๋ยวเราจะมาจัดเจ้าโทนี่กันนะครับโอ้โห สายอวบนะครับผมนะคนนี้นักมวยสายอวบนะครับประเทศอะไรเอ่ย ไม่มีธงเอ้ยมีธงแต่ไม่รู้จักนะครับผมนะ เจอพี่เป๋อเอ้ยพี่เป๋อได้เป๋อท่าพระแล้วจะหนาวนะครับผมมา เอาแล้วครับ สวยหรือเปล่า เว้ยสาวสวยป่ะ โอ้ พาดิครับ footwork พี่สมรักคำสิงออกลงโอ้โหกลับบ้านไปฟ้องแม่ด้วยได้นายอ้วน โอ้โหโอ้โหหงายหงายหงายแยบแยบครับผมแยบแยบ ฮุกอุ้ยเราจะฮุกมันฮุกฮุกก่อนไหนน้อง โอ้ย อับประคัดเข้าไปครับโอ้โหเป็นไงนี่นี่นี่มาดิมาดิ footwork รู้จัก footwork พี่สมรักเปล่าฮัลโหล เอ้ย เอ้ยหลบได้ครับผมนี่ไงเล่าไม่รู้จัก footwork พี่สมรักคำสิงให้กลับบ้านไปฟ้องแม่ไป เฮ้ยเรามี skill พาวด้วยนะครับเห็นปะด้านซ้ายสุดบนสุดเห็นปะนี่นี่สบตาก่อนเอ้ยนี่สบตา นี่สบตาสบตาตาต่อตาเขียวต่อเขียว นี่เอ้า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 อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้กาดมือเขาตกนะครับ หลบได้แล้วโดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะ มันต้องใช้ step มากเลยนะครับถ้าสู้กับคนอื่นจริงๆนี่แบบว่าจะไหวเหรอวะ <laughs> เออ อ้าวรู้จักพี่เปิดท่าพระน้อยไป <laughs> โอ้โหชนะแบบหน้าบวมๆนะครับโอ้โห ยังไง อันนี้เดี๋ยวเราลองไปเล่นลีกดูแล้วกันนะครับว่าเป็นไงถ้าเจอพลังเยอะนี่ไม่น่าไหวนะฮะ พี่เป๋อของเราไม่น่าไหวนะครับผมฉายาเอ้ยโอ้โหเจอหนุ่มหล่อว่ะเฮ้ยตอนนี้เราเจ้าหวงนะครับผมนะชื่อเขา หวงฝั่งธน <laughs> ตั้งชื่อให้อีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปเล่นที่ลีกดูนะครับนี่มา มันต้องจ่ายเหรียญอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเจอคนไทยด้วยกันว่ะ โอ้โหเจอไอ้มืดฝั่งธนว่ะเฮ้ยรู้จักพี่เปิดท่าพระแล้วจะหนาวมาครับมา เจอกันหน่อยซิว่าเป็นยังไง เก่งจริงก็เข้ามาเลยมืด โอ้ยโอ้โหโอ้โหฟันร่วงหมดปาก เอาฟันกูร่วงฮะ ตบเข้าไปครับผมช่วงนี้ ตบครับ อับประคัดเข้าไปทีหนึ่งโอ้โหไอ้น้องโอ้ยเมาเมาเมาเหรอเมาหรือเปล่าเมาเหรอ นี่ นี่นี่ footwork พี่สมรักช่วยด้วยฟับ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 โอ้โห footwork ก็ช่วยอะไรไม่ได้เว้ยโอ้โห โอ้โหมันพาวเลยครับโอ้โห ulti ใส่กู พี่เปิดล่วง โอ้ย พี่เปิดล่วงเราพาวบ้างครับนี่ ฟัด ตบหัวเข้าไปทีนึงนี่ครับตบกระโหลกไปทีนึงเป็นไง เก่งจริงก็เข้ามาเลยมืดมามืดโอ้ย อุ้ย อุ้ย เอาดิ โอ้โหพี่เปิดล่วงรอบที่สอง เรากดตัวนี้ฟื้นได้ปะ โอ้ยไม่ได้จ่ายทองครับผมโอ้ยมีตังค์ครับคนมีตังค์เขาโชกกันอยู่แล้วอ๋อเหรอ คนไทยหรือเปล่าเราอ่ะ ไอ้มืด ไอ้มืดเอ้ยศอกซับหน้าผากจากบาดเด้ โอ้โหล่วงไปแล้วครับผม ธงไทยด้วยนะไม่รู้ใครนะครับฟื้นเหรอฟื้นเหรอ เอ้ยพักยกอีกแล้วครับผมยกที่เท่าไหร่แล้ววะน่ะ โอ้โหเหนื่อยแล้วพี่เปิดกู โอ้ด้วยมืด <laughs> ไอ้มืดหอบ กันไว้ก่อนนะครับเรากันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เฮ้ยเอ้ยสวนด้วยพาวนะครับนี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าพาวผมมีนะครับพี่มืดครับ เป็นไงเป็นไงฟื้นไม่ได้ก็นอนไป เย้ <laughs> ต้องอย่างนั้น โอ้โหพี่เปิดชนะครับผม นี่หน้าโคตรเอ๋อ เอาว่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูคนอื่นเขาชกกันบ้างนะครับว่าจะเป็นไง ลองไปดูที่แมตช์นี้มีอะไรบ้างนะครับมันเล่นยังไง Master League เนี่ยเหรอ Master League แล้วเข้าไปคืออะไรโอ้โหนั่นมันตัวอะไรวะน้า โอ้โหนี่ยิ่งเอาใหญ่นะครับผมตัวอะไรกับตัวอะไรวะนะ เราลองกดเข้าไปที่ Master League อันนี้คืออะไรครับผมมันมีคู่ชกเหรอแพ้แพ้ชนะคืออะไร เดี๋ยวนะ ร้านค้า Master คืออะไรครับอ๋อนี่เป็นการซื้อของเหรอ ข้อมูลซีซั่นก่อนหน้านี้ใครชกกับใครวะน่ะ ลองกดดูได้ไหม สเต็ปเขาชกเป็นยังไงบ้างครับ เอาแล้วครับผมไทยเจอไทยนะครับผมตัวอะไรกับตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เอาละครับอ่ะเพื่อนๆพี่น้องพนันมาเลยครับว่าระหว่างไอหัวแหลมนะครับกับไอหัวแดงใครจะชนะ <laughs> skill ก็มีประมาณนี้นะครับผมเขาสู้อะไรกันผมยังไม่เข้าใจเลยนะฮะ เอ้ยแต่พลังคนด้านขวาทำไมไม่ขึ้น replay ดิ ไหน ชมหน่อยอุ้ย สาวผิวดำ โอ้โหพี่หมวกแดงเขาเปิด uppercut เข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ footwork พี่สมรักคำสิงช่วยด้วยครับโอ้โหไอหัวแหลมแทงเขาแทงเอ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 าอีก เจอสวนด้วยศอกซับหน้าผากนะครับผมจังหวะนี้เอาแล้วครับไอหัวแหลมไม่หลบครับสวน uppercut อย่างเดียวครับไอนี่ขี้โกงชิบหาย <laughs> uppercut อย่างเดียว ไอโอ้โหโอ้โหไอหัวแดงโอ้โห โอ้โหโดนครับอือหืออือหือ ล่วงเข้าไปหัวแดง ลุกขึ้นมา เอาแล้วครับจังหวะนี้ไอหัวแหลมมันเล็งรอ uppercut อีกแล้วครับผมโอ้โหไอ้นี่แม่งเซียน uppercut ว่ะ โอ้โห footwork แม่งก็ได้นะครับของพี่รักสมรักคำสิงของเรานะครับมันเอามาหมดเลยนะครับผมโอ้โห โอ้โหไอหมวกแดงทำอะไรของมันนะยกนิ้วทำไมนั่นไง เปิดการ์ดให้เขาอีกนะครับผมโดนสอยร่วงไปเลย โอ้โห นั่นไงยังไม่ทันอะไรฟื้นขึ้นมาก็โดนอีกแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแยบแยบหนักโอ้โหนี่แยบแบบบัวขาวเลยเนี่ย เอาละครับ โอ้โหมีการพักยก ไม่รู้ว่าจะพักยกทำไมนะคืออีกนิดเดียวมันก็จะตายแล้วนะโอ้โหมีการเพิ่มเลือดนะครับ พี่หมวกแดงของเราเพิ่มเลือดมาแล้วครับผม เอาแล้วครับ เอาโหยโดนว่ะไอ้แหลมไอ้แหลมโดนว่ะเฮ้ยไอ้แหลมโดนครับเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยใครพนันพลาดนี่จ่ายตังค์นะครับ ไงโอ้โหไอ้แหลมร่วง <laughs> footwork พี่สมรักมีไหนเอามาใช้หน่อย โดนพี่หมวกแดงเขาดิ เอ้ย เอ้ยกันครับผมเอ้ยเอ้ย มัวแต่กันครับผมโดนสอยร่วง เฮ้ยฟื้นหรือเปล่า มีเงินป่ะเราอ่ะไม่ชกไม่มีเงินเรียบร้อยนะผม KO โอ้โหเดี๋ยวเราไปลองดูคนอื่นอีกสักตาดิ คู่นี้มันไม่สมดุลยังไงไม่รู้ผมว่าไอหัวแหลมมันโกงไว้นะเนี่ย มันมีพลังอะไรของมันก็ไม่รู้นะเท่าที่ดูนะครับไป เรียบร้อยเลยพี่หมวกแดงโกนี่ครับ มันมีให้กดตรงไหนอีกวะเนี่ย นานเดอะฮักก็มาครับผมเดอะฮักก็มา ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยนี่หัวแหลมสู้กับเดอะฮักครับผมแรปโย จาก ดูไบครับผม อีแรปโยดูไบปะทะหัวแหลมเอ้ยไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้เรากดดูไม่ได้มันดูได้เหรออ๋อมันเป็นข้อมูลตัวละครเฉยๆนะฮะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ทายผลแข่งขันเฮ้ยมีการพนันในนี้ด้วยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เราพนันกันเองก็พอ นี่ไงเราสามารถชมได้นะครับว่าใครสู้กับใครบ้างนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราลองดูเนี่ยฮะคู่ที่หนึ่งแล้วกันเฮ้ยประเทศอะไรเจอกับประเทศอะไรวะน่ะวินวิน เฮ้ยไทยครับผมโอ้โห ซามูไรนะครับซามูไรบ้านนาพบกับ หัวแหลม จากประเทศอะไรวะน่ะธงอะไรวะน่ะ เอาไป จัดดิ ไหนดูสเต็ปหน่อยครับว่า เวลาเขาเล่นนี้มันเป็นอะไรกันยังไงกันบ้าง เอาแล้วครับโอ้โหซามูไรบ้านนาเปิดด้วยหมัดขวาตบด้วยหมัดขวา กระแทก โอ้โห โอ้โหแยบเข้าไปโอ้โหแยบหนักโอ้โห โอ้โหโอ้โหไอ้นี่มันเอาไม่ยั้งหน้าจอมือถือมันจะเป็นยังไงวะน่ะ โอ้โห เอ้ยไอ้ยาโอ้โหเอ้ยมันมีการรอจังหวะด้วยนะครับแบบว่า รอจังหวะสวนนะ ไอ้ โดนโดนโอ้โหหัวแหลมสู้ไทยไม่ได้หรอก บอกเลยว่ามวยไทยสิไปบอลโลก <laughs> เกี่ยวอะไรตรงไหนวะเนี่ย มวยไทยจะไปบอลโลก <laughs> โอ้โห อือ โอ้มันเอาหนักนะครับคุณผู้ชมโอ้โหดาวไปแล้วดาวไปแล้ว หลับฝันหาดาวเลยหัวแหลม โอ้โหฟื้นมาทีพลังครึ่งหลอดเลย โอ้โห นี่คนไทยเขาชอบแต่งตัวกันแบบนี้อยู่ปะละ เอาหอยนี่แม่งโคตรชมพู พักยกเมื่อกี้นี่กินขนมกันใหญ่เลยนะครับเพิ่มพลัง ไอ้นี่แม่งลายมังกรเว้ย อียะ โอ้โหดูมันแยบหนักมากเลยนะครับไม่เหมือนผมเลยอ่ะผมแยบมันแยบได้นิดเดียวนะ หรือว่าตัวเขาแบบมี skill เยอะ เอาแล้วครับ โยกหน่อยโยกหน่อยพี่สมรักเข้าหน่อยเข้าหน่อย โอ้โห ดาวแล้วครับโอ้โหฝันหวานเลยทีเดียว <laughs> แค่กางเกงในที่มันใส่ก็ กินขาดแล้ว <laughs> โอ้โห ไอ้ยะ เอ้ย โอ้โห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  โอ้โห สงสัยเขาน่าจะมีหลาย skill นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่านะเพราะว่าเริ่มต้นมามัน โอ้โหดู footwork ระดับประเทศจริงๆ อ้าวไอ้ซามูไรเอ้ยมึงโดนแล้ว <laughs> ซามูไรบ้านนาโดนครับผม กินขนมแล้วครับซามูไรไม่ยอมแพ้นะครับผมโอ้โหได้ส่งจูบโอ้ไอ้นี่มันได้ส่งจูบคนเดียวเลยเหรอวะ สาวแม่งชอบไอ้หัวแหลมนะครับอ้าวไอ้หัวแหลมฝันหวานเลยคันนี้ <laughs> ฝันหวานเลยเฮ้ย
6, 7, 8, 9, 10. KO.
โอ้โหซามูไรไทยบ้าน ชนะไปนะครับผม โอเคนะครับผมนะเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมมาเล่นกันนะฮะลองมาลองกันดูนะฮะนี่ฮะ แค่ footwork ก็ เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ก่อนที่จะต่อสู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผม ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมด้วยนะครับนี่เป็นยังไง นี่นะครับหน้าล็อกอินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหดูตัวผมนี่คือแบบว่าธรรมดาไปเลยนะเนี่ย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ